กินกับโกวันนี้ผมมาไซม้าแถวนนทบุรีตะเวนไล่ถามคนแถวนี้ว่ามีร้านอาหารเด็ดๆที่ราคาไม่แพงแนะนำไหม เสียงส่วนใหญ่ให้คำแนะนำว่าโกบอยลองมากินเป็ดพะโล้พอผมเข้ามาภายในร้านนะครับ ร้านจะเป็นแบบเพิงแล้วก็มีอาหารตามสั่งเยอะแยะมากมาย แต่เท่าที่ดูนะครับเขาบอกว่าให้ลองมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดของทางร้านดูครับ และอีกเรื่องหนึ่งโกบอยต้องลองสั่งข้าวคลุกกะปิของทางร้านนี้ดูถ้างั้นก็ไม่พูดเยอะขอลองสั่งเลยดีกว่างั้นวันนี้ผมเลยจัดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นหมี่ในราคา สี่สิบ บาทและสไตล์กินกับโกจากเท่าที่ซดน้ำดู รสชาติจะถือว่ามันจะเช้งเช้งหน่อยใช้ได้เลยทีเดียวครับ และในถ้วยเขาจะใส่ตัวเป็ดพะโล้แล้วก็รวมเลือดเป็ดให้อีกต่างหาก เพื่อนๆครับชามนี้ผมบอกเลยว่าตัวเนื้อเป็ดนะฮะแล้วก็ตัวเลือดถือว่าอร่อยเลยครับ ราคาขนาดนี้ปริมาณและคุณภาพผมถือว่าทีเด็ดฮะเมนูต่อมาผัดไทยทะเลกุ้งนะครับในราคา หกสิบ บาท รสชาติผัดไทยออกมาเขาจะผัดมาแบบหวานๆหน่อยถ้าบีบมะนาวไปก็โอ้ยใช้ได้เว้ยใครมีโอกาสลองมาสั่งกันดูปิดท้ายด้วยข้าวคลุกกะปิในราคา ห้าสิบ บาทที่หลายคนแนะนำมาว่าต้องกิน ตัวเครื่องกะปิที่คลุกมาผมว่ามันมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ เชื่อไหมครับจานนี้กับก๋วยเตี๋ยวและผัดไทยทั้งหมดสามจานผมซัดเกลี้ยงเลย เพื่อนๆครับนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวคลุกกะปิแล้วก็ผัดไทยที่เป็นทีเด็ดแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปใต้ต้นคลิปนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ถือว่าเป็นปากเป็นท้องของคนแถวนี้เลยทีเดียวใครถ้ามีโอกาสมาแถวไซม้าจังหวัดนนทบุรีนะฮะลองแวะมากินดูด้วยทั้งราคาปริมาณและคุณภาพผมถือว่าร้านนี้ถือว่าจะอยู่ในใจผมเลยล่ะครับเพราะต้องเข้าใจนะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดขนาดนี้ราคาขนาดนี้สี่สิบ บาทไอเราก็อยากจะรู้ว่าเอากำไรกำไรมาจากตรงไหนวะเราไปให้เจ้าของร้านเขาฝากร้านกันหน่อยดีกว่า
ชื่อร้านเป็ดพะโล้นายวิครับผมร้านเปิดมาห้าปีได้แล้วครับร้านอยู่ ใกล้เทศบาลไซมาครับ อาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยครับมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดข้าวคลุกกะปิที่ขายดีมากแล้วก็ ผัดไทยโบราณครับผมที่นี่ร้านเปิดแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งครับหยุดทุกวันอาทิตย์ครับผม ไม่ไม่หยุดไม่หยุดนะวันนักขัตฤกษ์เลยนะครับโทรเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สาม สอง แปดที่ขึ้นข้างบนนี้ได้เลยครับ
วันนี้กินกับโกไปก่อน